สวัสดีครับ ผมพันตำรวจตรีดีรศักดิ์ดอนดี สารวัตรป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทำหน้าที่ชุมชนสัมพันธ์พร้อมกับพันตำรวจโทสิทธิพรสวยรูปสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรคลองลึกนะครับ พร้อมทีมงานชุมชนสัมพันธ์นะครับ วันนี้พวกเราได้มา ร่วมกับพม.สระแก้ว
เจ้าที่จากศูนย์ เด็กอ่อนนะครับ
ได้มาให้ความช่วยเหลือ
ตรวจเยี่ยมแล้วก็ช่วยเหลือ
ครับแล้วเดินพาไปครับ
เชิญครับเชิญครับ
เขามาข้อมูลนะไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องโดนจับ
ไม่มีอะไรถ้ามีอะไรก็ประสานทางพื้นที่ไปได้คือ เราพวกเราอ่ะพร้อมที่จะช่วยแต่ว่าทุกอย่างอะค่ะมันก็ขึ้นอยู่ว่าเขาอ่ะเป็นกำลังหลักของครอบครัวถ้าเกิดว่าเขาไปบำบัดหรืออบรมก็ต้องแบบ
ไม่มีใครหาเลี้ยง
ใช่ไม่มีใครหาเลี้ยงอีก
การอบรมนี้ไม่ได้เอาไปเป็นวันเป็นนั่นนะครับไปเป็นชั่วโมงหรืออาจจะมาหาที่บ้านเลยก็ได้ ครับมาหาที่บ้านเพราะว่าพี่อยู่ในชุดชุมชนสัมพันธ์อยู่แล้ว ก็ต้องให้น้องเป็นตัวหลักของครอบครัวครับไม่ให้เสียเวลาการทำมาหากินก็จะมีการบำบัดโดยสังคม ให้หนูคิดได้การให้ความคิดเห็นซึ่งกันและกันจนให้หนูหายด้วยตัวเอง ครับ
ห้ามเลยตัวนี้เป็นแอลกอฮอล์โดนตาตาบอดเลยนะคะ เช็ดไปกี่อันแล้วนี่ เช็ดไปกี่อันแล้ว
เยอะแล้วสิ
ห้ามเลยเขาหายมาเห็นถ้าโดนตาเด็กตาเด็กอาจจะบอดได้เนาะให้เอาน้ำเปล่า ชุบน้ำเปล่าน้ำอุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อยๆเช็ด ให้น้องหลับตาแล้วก็เช็ดมาทางนี้นะ
ลุงให้เอา เอาเลยเอาให้เลย เอาเลย
เด็กเล็กเดี๋ยวพี่ประสานหาให้อีกทีนะ
นี่แบ่งกันกับพี่เขานี่